อีกรอบกลับมาที่ตัว ดับเบิลยู ที อ่า สองจุดศูนย์ Operation Room หรือว่าห้องปฏิบัติการ สองจุดศูนย์ นั่นเอง อ่า ตามนี้นะครับว่า หนึ่ง คือ เรามาดูกันก่อนที่อยากจะย้ำก็คือว่า ย้ำว่า assignment ต่างๆ พวกนี้เป็นแค่ทางเลือก ถ้าคุณทำครบก็จะได้ของรางวัลพิเศษครบ แต่ไม่ได้บังคับให้ทำ ส่วนเรื่องการเชิญเพื่อน อาจจะต้องเชิญเพื่อนที่ เอ่อ จะต้องเป็นเพื่อนที่ชวนมาเนี่ย จะต้อง sign code ด้วยในห้อง ก็คือว่าการ sign code ก็คือกดเข้าจากตรงเนี้ยครับ กดเข้า กดเข้าไปนี้แล้วมันจะมีเหมือนให้ sign code ก่อน ก่อน ก่อนที่ว่ามันจะเริ่มเข้า ดังนั้นตรงนี้มันอาจ คนที่กดไปแล้วอาจจะกดให้ไม่ได้ อาจจะต้องหาบัญชีใหม่มานะ อ่า ของรางวัล ของรางวัล ของรางวัลจะส่งให้ภายใน สิบ วันหลังจากที่การอัปเดต สองจุดศูนย์ เนี่ย ใช้งานแล้ว ก็คือว่าก็น่าจะสักประมาณวันที่ สิบเอ็ด อะครับ ถึงจะอาจจะก็ภายในวันที่ สิบเอ็ด ปีประมาณนี้ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนี้ได้ Operation Room นะ มีโอกาสให้คุณหาเหยื่อ ใช้คำว่าหาเหยื่อดีไหม หาคนมากดเนี่ย หรือว่าทำ ทำเงื่อนไขต่างๆมาทำให้ตัวเองอยู่แล้ว แต่หาคนมากดเนี่ย ทำได้จนถึงวันที่ ยี่สิบ เวลา สิบหกนาฬิกา เวลานี้ให้ตีไปว่าเป็นเวลาสิงคโปร์ ดังนั้นเวลาไทยจริงๆอาจจะต้องเป็นเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ก็คือบ่ายสาม วิดีโอที่คุณกดจากตัววิดีโอ Battle Journey กด อ่า มาแล้วมีอายุให้ได้อยู่แค่ สามสิบ วันเท่านั้น แล้วก็หน้าเว็บนี้ไม่สามารถเปิดบนมือถือได้ ดังนั้นถ้าใครที่ เอางี้ละกัน World of Tanks มันเกมได้บนคอม ดังนั้นถ้าใครที่มีปัญหา เอ้ย เปิดบนมือถือไม่ได้ คุณต้องเปิดในคอมนะครับ แล้วก็ต้องเป็นจอคอมที่มีความละเอียดอะอย่างน้อย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย นั่นเอง ก็ประมาณนี้ ย้ำว่ารางวัลจะส่งให้ภายใน สิบ วันเนาะ แต่หมายถึงว่ารางวัลมันจะมีฮะ ก็คือถ้าหลังจากนี้คนทำครบแล้วก็น่าจะส่งของเข้าเลย ไม่ต้องมานั่งรอนะ ถ้าของไม่เข้าค่อยไปทวง แต่ช้าสุดนะตอนนี้คือจะเริ่มแจกของตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด หรือ สิบสอง เป็นต้นไป สรุปตามนี้เนาะ ตามนี้ครับ